สามปี
เจ็ดสิบสามปี
แม่
ครับ
เลาห่วงคักเนาะแม่เนาะเลาย้านแต่บ่รวย
แม่เลาห่วงนั่นล่ะเลาว่าคันคันบ่รวยบ่หนีเลาว่าสิเฮ็ดให้รวยเลาจั่งสิไป
แต่สำหรับอันความฝันแม่น่ะพ่อเรามาฝันเขาฝันยามเมื่อคืนนี่แม่นบ่ค่ะ
เลามาบอก แม่น
เพิ่นว่าจังใดก็แม่ความฝัน
อันความฝันนั่นนั่นก็ที่ฝันนั่นที่แรกฝันว่า ฝันว่าปู่ฝันว่าปู่เลาปู่อั่นพี่ชายพระเยซูนี่ล่ะ ว่าเขาแก่อั่น เขาแก่อั่นเลามาไว้นี่ แต่ว่ามันมาเปิดเบิ่งมันน่ะบ่แม่นมันเป็นพ่อใหญ่แสง แก่กล้วยแก่หยังแก่ถ้วยแก่บวงมาหลายหลายกองโจโก้อยู่ กล้วยน่ะก็เลยเอา เกคนมาเอาไปก็เลยว่าเอ้า คือสิเอาไปเบิดแท้ว่าซั่นแม่ว่าเขาจงว่าแต่เขาจะเคลียร์นะเป็นหยังว่าซั่นคือสิขนไปเบิดแท้เขาเจ้าเลยตัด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 เขาเจ้าจงไว้ให้สองหวี
อืม
กล้วยน่ะ
กล้วยส่งไว้ให้สองหวี
จงไว้ให้เท่านั้น เออเขาไว้ให้สองหวีหนึ่งมันก็เจ้าเอาไปเบิด
เอาไปหมดจงไว้สอง
เออจงไว้ให้สองหวี
แม่ตีเลขบ่
ก็เลยตีเป็นอันนั้นเลยเท่ากับพ่อใหญ่อันนี้ล่ะ
ค่ะ
เนี่ยว่าซั่น อัน ข้อยว่ามันมันเป็นเลขอยู่ก้นหม้อบ่พะนะ
อืม
เว้ากันกับพ่อโสอยู่
ครับ
แม่ก็เลยว่าคือมันศูนย์สองเก้าบ่เฒ่า ว่าซั่น เจ้าอย่าฟ้าวไปตีไวหลายพะนะเอ้าก็ตีไว้โลดแล้วเนาะตาตีหม้อสิตียากอยู่บ่ ว่าว่าก็เลยไปตีหม้อก็เลยตีหม้อนั่นนี่ล่ะ
ใช่ล่ะ
เลยตีใส่ศูนย์สองเก้าไว้
หมอหน่วยนั้น
ละแม่
หมอหน่วยใดแม่
เอามาตีเบิ่งกระดู
นี่ล่ะหม้อน้อยอยู่ข้าง
นี่
มันหน่วย
หลังนี่
ล่ะแม่
ใดแม่รู้บ่
หม้อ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 นี่ล่ะนี่ล่ะ
คนนั้นน้ำหางแต่วันเนี่ยครับ
นี่ล่ะหม้อแซ่บเบิ่งเบิ่งทางเบิ่งทางไหน
ตีนะแม่ แม่ตีหม้อเนี่ย
อืม
ตีให้เบิ่งได้แม่
นี่ล่ะ
มันตีแบบใด
เนี่ย
ตีดาก
ตีแบบไหน
ค่ะ
เนี่ย
แม่ตีหม้อให้เบิ้งเนี่ย
ตีดังหมอ
นี่ตีดาบหม้อ
ตีดักหม้อ
ปองปอง
ตีแห้งได้ไหมมันจะยุบบ่
เนี่ย
ตีแงงเนี่ย
ตีให้มันดัง
มันสิแห้งแล้วมันสิดัง
แดง
มันสิบุ่มของเขา นี่ล่ะหม้อ ก้นหม้อก็เลยมาตีใส่ว่ากล้วยก็เป็นสอง
อืม
โอ้เออแม่นกล้วยก็เป็นสอง
กล้วย
ไม่ใช่
กล้วยสองหวีกล้วยเป็น
กล้วยนี่เก้าสองหวี
กล้วยสองหวี
เก้า
กับสองเก้า
แม่นแม่นสองเก้า
เห็นหมอกลมๆเลยตีเป็นศูนย์
แม่นหม้อก็เลยเป็นศูนย์
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยตีใส่ศูนย์สองเก้า
อืม
อันนี้ก็แสดงว่าเรามาย้ำให้เราแล้วเราขนหม้อมา
ครับ อืม
งวดที่แล้วเราก็มาย้ำให้จนฮอดมื้อเลขออก
แม่น
แล้วงวดก่อนเราก็มาย้ำให้ย้ำให้ย้ำแล้วย้ำอีกบัดนี้ก็เลยมาฝันอีกงวดก่อน มาฝันย้ำย้ำแล้วย้ำอีกจนมาฮอดมื้อเลขออกจั่งค่อยเซาฝัน จั่งค่อยเซาย้ำ นั่นเราสิเป็นจั่งซั้นพ่อใหญ่อันนี้
อันนี้ก็ฝันตั้งแต่คืนแรกเลย
แม่น
สามคืนติดแล้วแล้วมานี่แม่นบ่แม่
แม่นสามคืนแล้วแต่ว่า มาคืนที่คืนที่สองหั้นบ่ได้เว้ากับเลา
อืมแล้วมา
แต่แค่ว่าเลานั่งล้างหม้อซื่อซื่อ
คืนที่สองน่ะ
แม่นคืนที่สองเลามานั่งล้างหม้อก็เลยด่าเลาก็เลยร้ายเลาว่าบ่ให้เลาขัดหม้อเลาเลย วางหม้อไว้ นั่นล่ะ
แล้วมานั่งขัดจังไดแม่
มานั่งขัดหม้อคือจั่งเราขัดขี้หม้อคือเราขัดหม้อล้างหม้อล้างหม้อใช้หม้อแล้วเราก็ไปขัดขี้ฝุ่นขี้เหงื่อออก
จ้า จ้า
เลานั่งเฮ็ด เราก็นั่งซิดปั๊บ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 อยู่นี่มือเราเราเฮ็ดจั่งซี้อยู่แต่ใดมือเราน่ะ
จ้า
เวลาเราเฮ็ดไปแล้วเราก็อยู่จั่งซี้
อยู่กับหมอหั่นล่ะติ
เอออยู่จั่งซี้เราเฮ็ดจั่งซี้โลดแม่นเราบ่เสียเราก็เฮ็ดจั่งซี้คือเก่า
จ้า
แม่นแต่เราเป็นคนเราก็อยู่จั่งซี้มือเราขัดไปนำเราเฮ็ดจั่งซี้ไปนำมือเราเราเฮ็ดแบบนี้มาแต่ขัดใดแต่ขัดเกิด
อืม ค่ะ
เรามา
วันนี้ขึ้นขึ้นแรกแล้วก็มา
แม่น
ขึ้นสองก็มา
คืนที่สองมาแต่ว่าบ่บ่ได้
ขึ้นที่สองมาเพิ่นว่าจังไดแม่
คืนที่สองมาบ่ได้หูเมียก่อนเรามากวนเรามาเอื้อนล่ะแต่ว่าแม่ว่าอย่ามากวนอย่าฟ้าวมากวนคนหั้งเมื่อยคนหั้งปวดขาว่าซั่น
เพิ่นมาเอิ้นแม่
แม่นมันมาเอื้อนแต่หั้นบ่เหอเด้อบ่กล้าเหอดอกผีเอิ้นบ่ว่าบ่ต้องเหอ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อันนี้ก็ขึ้นสองแต่ว่ามื้อคืนนี่คืนที่สาม
ใส่เสื้อลายคือเก่าเลานั่นล่ะแล้วเลาได้นุ่งเสื้อเดะเมื่อคืนนี้เลามาเลาใส่เสื้อลายงามงาม
โอ้
อืม
ได้ได้ได้ใส่เสียแล้วบ่แม่
บ่เสื้อลายซุมอั่นให้เลาไปก่อนนั่นล่ะ
ลายสก๊อต
แม่นงามงามอ้วนตุหลูเด้บ่บ่บ่จ่อยเดะ
ป๊าด แสดงว่าเราได้เสียแล้วดิเนาะ
เสียงเอ้ยออกนี่ไว้ของอื่นด้วยพ่อใหญ่เจ้งห่วย
แม่งวดงวดนี้
บอกว่าจะเปิดดังหลายโอ้นี่สูงจัง
อ่ะให้แม่เราย้ำตัวเลขอีกชัดๆให้พี่น้องเพิ่นได้ตัดสินใจนะครับผมตัวเลขครับแม่
ตัวเลขก็คือศูนย์สองเก้าก็มักกะจัดเอาเด้อพี่น้องเด้อมีท่านนี่เรามาจัดให้เมื่อคืนนี่ก็คือตัวนี้ล่ะแล้วมื้อแลงถ้าเกิดว่าเรามาย้ำอีกก็คือว่าโอเคโลดคันมาตรงกันกับเลขไอ้เลขล็อกน้องสาวเขาบอกว่าเขาสิส่งมาให้เขาสิส่งมาให้พี่อ้ายเขาจัดเอาอยู่แต่ว่าสิส่งมาให้บ่มื้ออื่นก็มื้ออันบ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อมีแค่สองมื้อเท่านี้เขาสิส่งมาให้มันบอกแล้วว่าสิส่งมาให้อย่างเร็วอยู่คันส่งมาช้ามันสิเอาบ่ทันมันว่าคืองวดว่างหั้นงวดว่างหั้นจั่งซั้นล่ะว่าจับบ่ได้อยู่แม่นบ่จับบ่ได้อยู่ส่งมาก่อนอยู่ดอก
ปกติเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเนี่ยแม่จะฝันต่องวดเลยบ่ครับ
แม่นเพิ่นมาต่องวดเลยงวดนี้เราก็มาแล้วมาเมื่อคืนน่ะขนกล้วยขนหยังมาให้ขนกล้วยของบริเวณของเราที่ของของเราใช้น่ะเราขนมาเบิดเรามาขออยู่เรือนอยู่นี่
ครับ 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 เพิ่นมาบอกจักงวดเกาะแม่
แม่น บ่งวดนี้คันแม่นเข้าอีกงวดนี้ก็งวดที่หก
งวดที่หกบ่แม่
แม่น
หกงวด
เพิ่นก็มาบอกแม่นคักแท้แม่
ห้างวดติด อันนี้คืองวดที่หก
แม่นหกงวดติดนี่ล่ะคันแม่นออก
เพิ่นมาโปรดมาผายเพิ่นอยากให้รวยจั่งซี้บ่แม่
จ้า แม่นเพิ่นว่าคันบ่รวยบ่หนี
อืม
เลาว่า
แต่บัวรวย บนนี้ไปใส่
<coughs> เลาว่าข้อยทุกข์ข้อยยากอยู่กับเลาแต่กี้เลาว่าบ่มีหยังก็บ่พื้นบ่มีก็บ่มีอีหลีนั่นล่ะคือเลาว่าล่ะแต่กี้ก็บ่มีอีหลีนั่นล่ะ
ครับ ครับ แต่งวดนี้เพิ่นบ่ได้บอกเป็นโตแม่ตีจากความฝันแม่นบ่แม่
เออแล้วนี่เพิ่นเราบ่ให้มาเป็นโตเราบ่เขียนให้งวดนี้เราบ่เขียนเลข
ครับ
เพราะเราว่ามันสิบ่มีปากกาใช่เราก็เราสิบ่เขียน
โอ้เพิ่นบ่มีปากกาบ่แม่
แต่ว่าเรามาเคาะแต่หม้อติแม่
แม่น เรามาขอจำเพิ่นจะหมอให้
อืม
อืม
งวดก่อนเราสิให้มาเป็นโตเลย
ครับ
งวดก่อนเราสิเขียนหนังสือเป็นรูปเลขภาษาไทยเด้
ครับ
แม่น
แต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นมีภาษาไทยเรามาเขียนเป็นเลขภาษาไทยให้เรา
เลข
ใช่
ปั๊บปั๊บปั๊บไว้เฮ็ดไว้
ไทยเลยบ่ครับอืม เป็นเลขไทยเลยแม่นบ่
งวดงวดแรกๆนี่เราเขียนให้เลยบ่แม่
แม่น แม่นงวดที่แล้วมันเป็นเลขไทยแล้วเรามาตีเป็นเลขอันเลขอันนั้นเอาเฮ็ดเป็นเลขของเราเอาเราตีมาให้สามตัวละหกสามสามหกเราตีให้
ครับ ครับ
เราเขียนมาให้สามสามหกเราว่าเน้นอย่างเดียวสามสามหก
ครับ
มาวันใดก็มาบอกว่าจะสามสามหกแต่ตัวเก่าอยู่หั่นล่ะมาวันใดก็มาเน้นให้แต่ตัวเก่าจนว่าฮอดมือเลขออกเลยล่ะเรามา
เที่ยวมาบอกย้ำๆอยู่แบบนั้น
เนี่ยงวดนี้เราก็สิมาย้ำอีกอยู่คือเก่าจนฮอดมือเลขออกฮอดสิ้นเดือนกักถ้าเราได้มาเราสิมาตลอดฮอดมือเลขออกกัก
แม่
เรางวดก่อนเราไปขายอยู่ที่กองสลากเนาะแม่เนาะ
เอองวดก่อนเราอยู่สายอยู่กองสลาก
แม่ หลายๆคน เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่แม่เพิ่นบอกว่าอั่นที่เว้าถึงนี่หมายถึงผู้ใดครับ
หมายถึงพ่อใหญ่ที่เสียไป
โอ้เป็นเป็นแฟนเก่าแม่บ่ครับ
แม่น
โอ้เราเราเสียไปแล้ว
แม่น
แล้วเราก็มาเข้าฝัน
แม่นเรามาเข้าฝันเราว่าเราสิให้รวยกว่าเก่า
อืมครับ
คันบ่รวยเราสิบ่หนี
เอา เอฟ ซี ฟังเอาเด้อผู้เข้ามาใหม่บ่บ่ทันได้ฮู้เรื่องราวเนาะ
แม่น จ้ะ
เอาเลย
อืม
เอาแม่
กระดาษเลขที่สอง
นี่ไงบ่
แม่อ่ะแม่ขอยก
เอา
นี่กระดาษอยู่ทาง
ตัวเลขแล้วก็
สิเอาอันนี้รถดอก
นี้
มีเอฟซีเพิ่นถาม
นี่ล่ะพี่น้อง
เอา
มาหกหนึ่งห้านี่มาจังไดคือได้คือได้หลายโตแถวซั่นแม่
เอาเลขหามาจั่งใดติเอาเลขหานี่บ่แม่นหยัง
หกหนึ่งห้า
หกหกหนึ่ง
ดอกนี่
นะแม่แม่
ห้าครับ
ฮะ
สามโตนะจ๊ะหกหนึ่งหาแม่
มาแต่ใส่
หกหนึ่งห้าหกหนึ่งห้านี่เอามาจากของไอ้ไปจกล้วงไข่อยู่วัดศรีริพรมาเมื่อวานนี้ก็เลยไปจกได้สามตัวก็เลยไปจกได้หกหนึ่งห้า
ค่ะ
ของไอ้ไข่อยู่วัดศรีริพรหนองไผ่พง
ไปขอโชคน้ำเพลิน
แม่นเลยไปเอาโชคนำ
แล้ว
แม่แม่นะ
เพิ่น
ค่ะแต่ว่าความฝันแม่ก็คือ
แม่นความฝันแม่ก็คือศูนย์สองเก้า
กับหาหนึ่ง
แม่นกับเท่านี้ล่ะ
หาหนึ่งหาสองมันมาแม่
กับห้าหนึ่งห้าสองมีเท่านี้ล่ะ
อืม
หนึ่งสี่ได้บ่นี่แม่
หนึ่งสี่เลยครับ
หนึ่งสี่มีอยู่บ่
มี
นี่
หนึ่งสี่เอ้ยหนึ่งสี่ก็แม่นนั่นหนึ่งสี่นี่เป็นเสียงเซียมซีล่ะ
มอเตอร์ไซค์จ้ะ
อื
โอ้อันนี้
หนึ่งสี่นี่
ม
คือไปขอโชค
แม่น
แต่ว่าเราก็มี
บ่แม่นความฝัน
เออบ่แม่นความฝันซุมนี่
ตัว เน้นให้อยู่ดอก
อืมตัวหลักเราก็คือศูนย์สองเก้า
ความฝันก็มีแต่ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้นี่ตัวนี้
ค่ะ
อันนั้นตัวประกอบแม่นบ่แม่
แม่นก็เลยเอาเพิ่นเลยมาเขียนประกอบใส่ซื่อดอกนี่
แต่ว่าตัวเด่นเด่นนั่นคือตัวใดจ้า
อันนี้ตัวเด่นก็คือนี่กับนี่
เออนั่น
ศูนย์สองเก้า
เออ
สองเก้า
สองเก้า
ศูนย์สองเก้าตัวเด่น
ตัววงกลมนะแม่เนาะ
เออตัววงกลมล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ก็คือเก่า
ซุมนั้นเราเขียนลงให้ก็แล้วแต่เอฟ
แม่นอันนี้เพิ่นเขียนมันบ่เอาบ่อยากซื้อบ่พอนั่นก็บ่ได้ว่าแต่ว่าเอาซุมนี้ก็เขียนไปโลดซื้อไปเลย
ซี สิพิจารณา
พิจารณาเอานะแม่เนาะ
นี่ล่ะ ของแม่กายคือตัวนี้
แม่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
มันมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าคืองวดบางหัน
งวดบางนึงแม่ก็ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าอีพ่อท่านได้มาบอกว่าเพิ่นไปเฝ้าอยู่กองสลากไปก็รอเล่า
บ่เดี๋ยวนี้ว่าได้ไปแล้วว่าได้ไปง่ายหรอก
ดึงทรงขึ้นแน่
ส่งมันหลุดแม่แม่คือดากบ่ โอ้ส่งเก่งได้หลายตัวอยู่หรอก
มาแล้วจะตีหมอดูไหล
ดาก
แม่
แม่
ตบหมอ
ขอเบิ่งหมอ
ตบหมอทรงไทยนะตบหมอทรงไทยนะแม่
ตบหมอครับตบหมอ
เป๊ะเป๊ะ
โอ้
อ้าวนะครับ
นี่เด้อหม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 อไม่หมอไม่ไกลเด้อ
หมอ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 นะครับผม
เออนี่ก้นหมอ ส่งแม่
ครับสวัสดีครับ
ชัดเจนนะคะ
แม่แม่ถ่ายรูปตบหมอกัน
อ้าว
โอเค ล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้ถ้าใครไม่ซื้อไม่ได้นะคะ
ใครไม่ซื้อไม่ได้
ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์หันมาทางนี้หน่อย
ได้บ่ซื้อบ่ได้บ่แม่
โอ้ยแต่ว่าท่านมาว่าท่านมาปล่อยสามโตก็ยังหล่นแล้วเนาะว่ามีหมองที่ซื้อแล้ว
ตัวใดล่ะแม่บ่มีหม่องสิซื้อ
สองเก้าเก้าสองลอตเตอรี่ล่นไปหมดไปเมื่อวานนี้ไปอ่ะมื้อนี้ก็จะไปหาเบิ่งอีกอยู่หนองหานสิได้บ่นี่ กำลังสิออกบ้าน
ที่ว่าสิไปน้องหานสิไปหาลอตเตอรี่
แม่นว่าสิเข้าไปหาอันนี้ล่ะ
หาตัวนี้บ่แม่
แม่นไปหาเบิ่งตัวนี้ล่ะหาเพิ่นหาเรามาให้อีกงวดนี้
สามตัวตัวใดที่สิไปหา
สามตัวก็ศูนย์สองเก้านี่ล่ะ
ค่ะ
แม่น
เต็มจนล้นเนาะบ่เป็นเต็มไม่
บ่พื้นมั่นใจอยู่เด้อมั่นใจอยู่เด้อศูนย์สองเก้านี่มากอยู่ เนาะมักเนาะแล้วเบิ่งมาแรกว่าสิมาอีกบ่ แล้วมาก็คือมาต่อหัวจนว่าฮอดมือเลขออก
ค่ะ
แล้วกันฮอดมือเลขออกจังเลขออกจังมือนี้ก็จะออกจังมืออื่นบ่ มือแรกนี่ออกจังมือมืออื่น แล้วมาเราจะไปกองสลากถ่ายอยู่กองสลาก นั่นล่ะคือฮอดคือฮอดผ่านมา
พ่อเราสิไปถ่ายอยู่กองสลาก
แม่ถามพ่อมาหาถามพ่อตรงๆเด้อมันบอกตรงๆเด้อแม่ยังบ่ได้ตี
เออแล้วจะขอเป็นตัวเราแล้วสิมาให้ตัวก็เราเขียนให้คือกันกับตัวนี้บ่
ค่ะ
แล้วมาแรกสิขอนั่นเราอยู่
คันเรามานะแม่เนาะ
แม่นขอบอกเราอีก
ขอขออธิบายอีกรอบนะครับ อันศูนย์สองเก้า มาจากไหนครับ
ศูนย์สองเก้าเนี่ยมาจากหมอ
จังจังไดครับตีเป็นสองเก้าครับหมอ
ก็หมอตีหมอเป็นศูนย์
อ๋อครับ
มอเบอร์ยี่สิบเก้า
หมอเบอร์ยี่สิบเก้า
เบอร์ยี่สิบเก้า
ที่เพิ่นมานั่งขัดเนาะแม่
ในความฝันแม่ที่เพิ่นมานั่งขัด
แล้วนั่งคัดหมอ
อ๋อหมอเบอร์ยี่สิบเก้าก็เลย
แม่น
ตีหมอนี่ตีเป็นศูนย์
จ้ะ
ก็เลยได้ศูนย์สองเก้าเนาะ
จ้ะ
อันเก้าสองศูนย์นั่นเพิ่นเขียนสลับให้ซื่อๆเนาะ
แม่น
ครับแล้วก็หกหกหนึ่งห้านี่แม่ไปจับอ่าปิงปองร่วมไหเนาะ
หกหนึ่งหาแม่นลวกปิ้งปอง
ครับแล้วก็หาหนึ่งกับหาสองนี่ด้วยครับ
หาหนึ่งก็หาสองในบ้านเรียกที่เราอยู่ร้อยเอ็ดเราไปนั่งคัดหมออยู่ร้อยเอ็ด
อ๋อครับ
มือแรก
บ้านเลขที่เก้า
แม่นบ้านเลขที่เรา
ครับ
ส่วนหาสองคือบ้านเลขที่หลังนี่
ถ้าสองตัวกับสองเก้า
จ้ะ
แม่ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้วครับ
มันมันมาบ่ทันได้ ว่าสิไปหาเบิ่งอยู่มื้อนี้
อืมครับ
จ้ะกำลังสิออกบ้านไปเบิ่งนั่นล่ะก็เลยมาก่อนก็เลยบ่